สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Save the Girl นะครับ ตอนนี้เราอยู่ด่านสามนะ เราเล่นไปแต่ว่าไม่ได้อัดมานะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ง่ายมากนะฮะ Easy เนี่ย เอ้า เดี๋ยว แพ้ได้ไง เอ้ย เอ้า มีต้องไม้กระดานข้ามไม่ใช่หรอ โอ้โห ปูน หืม กวนด้วยนะฮะเกมนี้ ต้องเอาปูนเหรอ ไปต่อเลยไปต่อเลย อะไรยูนิคอร์นดูทีวี เอากล่อง โอ้ โอ้กล่องแอบ มาดูลักพาตัวมาแน่เลยนะครับเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เอาร่มหรอกเดี๋ยวโดนฟ้าผ่าเอาเสื้อดิ ไม่โง่ไม่โง่ฉลาด เดี๋ยวจะเล่นสักถึงด่านสิบนะครับ ถ้าชอบก็ขอมาได้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นต่อเรื่อยๆ อะไรครับเนี่ย โดน หาอะไรกั้นใช่ไหมนี่ไง โอ้ชิว ชิวจัด ง่ายเกิน อันนี้คือ อ๋อ ต้องการไฟ เจอหมา เจอหมา เจอหมาให้อะไรดีวะนะ ให้ไก่ไปเล่นนะครับ ให้เนื้อมันกิน น้ำลายไหลด้วย เอาให้เนื้อ เออ โอเค ผ่านผ่าน ผ่าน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  ต่อครับต่อ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับ ดูแบบไปเลยอะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ เอาไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ เอ่อ มันต้องการอะไรวะ ควันอะ เออ โอ้โห จะพัดลมได้ไง เออ เราต้องฉลาดดิครับ จุดไฟไฟก็ไหม้ดิครับ เอาแสงดิครับ ฉลาดครับผม อันนี้อะไร ขึ้นไปชั้นบนเลยเนี่ย บันไดพอง เออ เกมนี้มันไม่ถึงไอคิวอะ ต่อต่อต่อ อ่าเรือล่ม เอาอ๋อหนาว อยู่ข้างบน แต่ผมอยากรู้ว่าอยู่ในเนี้ย มันเอามาได้ไง ไอของพวกเนี้ย ร่มหรือเต็นท์เนี่ยวะ ถ้าเต็นท์มากางก็จะแปลกๆ มันก็ต้องร่มเดี๋ยวถ้าคนทั่วไปคิด นี่ไงร่มโดนฟ้าผ่าไปหนึ่งทีมึงบ้าว่าเอาเต็นท์มา ตั้งบนไม้ หลอนหรือเปล่า เอาเต็นท์มาตั้งบนแพ โซคูล โอเค โอ้ ไปกันใหญ่แล้วนะครับ เกมนี้นะครับ ไปกันใหญ่แล้ว หิว อยากกินปลาแน่ชัวร์ เบ็ดดิ เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า เบ็ดใช้ตกไม่ใช่เหรอ เอา ไอ้สามง่ามมาจิ้มปลาแดกเหรอ เฮ้ย เกินไปว่ะเฮ้ย เกมอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วนะครับ เล่นเกมนี้ก็ ผมว่าก็ทำให้เครียดนิดนึงนะครับ เจอปลาฉลาม เอาให้เนื้อให้มันกินมันจะได้หนี เออ นี่ไง อะไรวะเนี่ย ถึงเกาะ โอ้โห ดีใจ ทำกูเครียดเมื่อกี้ ต่อต่อต่อ เกาะร้างไงกินลูกมะพร้าวไม่หยิบอ่ะ อันนี้ทุบนะครับ นี่ปอกเองด้วย มีหลอดด้วย เวอร์เกิน ไปต่อเลยคุณหญิง โอ้เจอคนป่าอีกครับ ตายตาย เอาอะไรให้มันเนี่ยวะเนี่ย เออ เอาอมยิ้มให้ เอา แจกอมยิ้ม เฮวเฮวเฮว พุเลยพุเลยเขาจะได้เห็น เออ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุมันทำให้เครื่องบินระเบิดได้เลยเหรอวะ โอ้โห เดี๋ยวไปคิดเหนือกันนะ คิดเหนือไปก็ แพ้ คิดตื้นไปก็แพ้ กูงงละ งงจริงๆ เร็วๆเร็วๆรู้แล้ว รู้แล้ว เออ นี่คือการผจญไป เฮ้ย ผจญภัยของ ผู้หญิงเสื้อม่วงนะครับ อยู่ดีๆก็มาโผล่กลางเกาะ เอามารับแล้ว มารับแล้ว เออ ขึ้นไปจะได้ผ่าน เรียบร้อย ง่ายๆ ไปด่านสิบ เอามาโผล่ป่าเฉย ดูว่าเขาจะทำอะไร เขาต้องการอะไรวะนะ ลองเอาเทียนครับ <gasps> เพื่อ กูนึกว่าอยู่นี่มืดๆต้องการแสงสว่าง มึงโดนเป่าเฉย ซอมบี้ โอ้ แม่ง เอาลำโพงมาเปิดให้ผีฟังเลยนะ โอ้หนีหมดเลย ค้างคาวนี่หว่า ค้างคาวตาใหญ่จังวะ ระวังนะเดี๋ยวเป็นโคโรนา เออ อ่ะ พระจันทร์เต็มดวง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นหมาป่าด้วยเหรอเนี่ย ก็เกมนี้เป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวนะครับ อ่ะ ใส่เลยจะได้เหมือนกัน ไม่ต้องไปฆ่ามัน เออ แปลกแหวกแนวจริงนะครับ เกมนี้ เดี๋ยวเล่นอีกสักสามด่านนะครับ เพราะว่าผม เล่นมาก่อนแล้วสามด่านนะ ผมจะเอาสักสิบด่าน เฮล ต้นไม้ มาเหนือ มาเหนือ นี่ มาเหนือ ปืนช่วยไม่ได้ครับ จังหวะนี้ ปืนฉีดน้ำครับ นี่ไง ผมฉลาดไง ส่วนใหญ่อะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมันก็จะถูกไงครับ วิ่งต่อ อะไรวะ ซอมบี้โดนอะไรไม่เจ็บ เอานี่ไป เออ เห็นไหมครับ ลัคกี้ครับ ส่วนใหญ่ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมันก็ จะถูกอะ เข้ามาในบ้านละคฤหาสน์นะ กลัวนะ เอาหมวกหรือโล่ เอาโล่ดิ นั่นแหละ กัปตันอเมริกาก็มา อะไรอ่ะ เอาไม้ถูพื้นถู เอาพระอาทิตย์ดีกว่า เออ นี่ ใครเลือกไม้ถูพื้นก็คือผิด กูโง่ไง ถ้ากูเลือกไม้ถูพื้นเนี่ย คือกูโง่ไปเลยอ่ะ ทั้งๆที่มันเป็นความที่มันถูกแล้วไง อะไรเนี่ย ดูดฝุ่น เอาดูด เอ้า เออ มึงเอาที่ดูดฝุ่นดูดผี โอเค ทำให้รู้ว่าเกมนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปได้เลย โห ขับรถด้วย ชนแม่งไปเลยดีไหมเนี่ย งัดดิ งัดดิ เออ อะไรวะ เนี่ย ต้องชน เนี่ยแหละ เนี่ย ชนเนี่ย อืม ตัวบัก เอ ผมว่า ลองนี้ดู เอ้า เป็นหุ่นยนต์เฉยเลย มันก็ความไม่แน่นอนไม่ได้อะ โอเค อันนี้ ep หนึ่งนะครับ อี พี หน้าก็จะมาทำต่อนะครับ ผมพอรู้กลิ่นแล้วนะ ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ